สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เล่มที่ 13 บทที่ 4 พาร์ทที่ 4 ศึกสุดยอด อดีตและการล้างแค้นของคุมาระ สมัยก่อนมีหมู่บ้านลับแลที่เรียกว่าถิ่นทูตมารอยู่ เป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่มีอยู่ในแต่ละมุมโลก มีฤดูใบไม้ผลิตลอดปี ตอนนี้ไม่มี เมื่อ 20 ปีก่อน มันถูกรุกรานโดยกองทัพจักรวรรดิและหายไปจากโลกนี้เสียแล้ว คุมาระนึกถึงเรื่องราวในวันนั้น สติหลุดลอยไปเพราะความโกรธเพราะตัวเองไร้พลังแท้ๆ จึงเสียมารดาและพวกพ้องไป มารดาผู้ยิ่งใหญ่เป็นทูตมารผู้มีพลังเทียบเท่ากับจอมมาร แต่มีนิสัยรักสันติ ไม่เป็นศัตรูกับมนุษย์ และเป็นทูตมารที่ใจดี ถ้าจำไม่ผิดราชาของเผ่ามารที่กำลังเป็นศัตรูกับมนุษย์ อ้างชื่อว่าราชาทูตมาร เป็นคนละกลุ่มอำนาจกับสิทธิมหาจอมมาร เป็นอันตรายสำหรับมนุษยชาติ แต่ว่านั่นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับถิ่นทูตมารเลย เผ่ามารก็เผ่ามาร ทูตมารก็ทูตมาร และราชาทูตมารเป็นราชาของเผ่ามารที่แม้เผ่าพันธุ์ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ และสำหรับมนุษยชาติไม่สิสำหรับจักรวรรดิแล้วคงไม่ยอมรับตัวตนของพวกคุมาระ ถิ่นทูตมารจึงกลายเป็นเครื่องสังเวยในการเดินขบวนประท้วงเพื่อแสดงอำนาจของประเทศชาติต่อประชาชนจักรวรรดิสถานที่ตั้งของถิ่นทูตมารอยู่ที่เส้นพรมแดนของเขตการปกครองของจอมมารเคแมนกับทางตะวันออกของจักรวรรดิระหว่างตั้งแต่ตีนเขาของอาณาจักรหุ่นเชิดจิสตาฟถึงป่าไม้ที่อยู่ฝั่งจักรวรรดิมีทางเข้าสู่ต่างโลกซ่อนอยู่ พรแห่งป่าอาหารในภูเขาและสภาพอากาศที่ร่มเย็นชื่อของสวงสวรรค์ที่มีฤดูใบไม้ผลิตลอดปีไม่ได้อวดเล่นเป็นสถานที่ที่อาศัยอยู่ง่ายเพราะเป็นเส้นพรมแดนเลยประมาทว่าคงไม่ถูกโจมตีแน่จอมมารเคแมนกับจักรวรรดิผูกสัญญายินยอมไม่รุกรานอย่างลับๆและสถานที่สงบสุขแบบนั้นทำให้เป็นอัมพาตในความรู้สึกวิกฤตทันทีทันใดเหล่าทหารที่ติดอาวุธก็บุกโจมตีถิ่นทูตมารโดยที่ไม่รู้สึกถึงวี่แววเลยและการต่อต้านของเหล่านักรบผู้ปกป้องหมู่บ้านก็เปล่าประโยชน์พวกพ้องถูกฆ่าตายไปหมดมารดาไนท์เฮดรุ่นก่อนเสียชีวิตในตอนนั้นมารดามีพลังก็จริงแต่เกลียดการต่อสู้ถึงจะเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่มีทางเอาชนะทหารอาชีพที่เน้นการต่อสู้เป็นหลักได้และไม่มีทางลืมผู้ชายคนนั้นเลยชื่อคันซัสสินะข้ายังจำได้เจ้าค่ะชื่อของผู้ชายซึ่งเป็นศัตรูของท่านแม่และทุกคน คุมาระส่งเสียงแห่งความเจ็บแค้นออกมาหนวดเคราที่แสดงรอยยิ้มอันน่ารังเกียจนั้นเป็นศัตรูที่น่าชังต่อให้คุมาระฆ่าไปก็ยังไม่พอใจ คันซัสส่งคุมาระไนเฮดที่ยังเล็กอยู่ซึ่งจับมาทั้งเป็นให้กับเคแมนในฐานะรางวัลและทรัพย์สมบัติที่สั่งสมอยู่ในหมู่บ้านก็เก็บไว้ในกระเป๋าของพวกตนทั้งหมดแจ้งให้กับประชาชนว่าภัยของถิ่นทูตมารจากไปแล้วภัยที่ว่านั้นเป็นอาชญากรรมที่พวกตนจัดฉากขึ้นมาเองเพื่อทำให้ประจักษ์ว่าถิ่นทูตมารอันตรายจึงไปเลือกสรรประชาชนและพ่อค้าในละแวกใกล้เคียงมาฆ่าอย่างโหดร้ายด้วยเหตุนั้นพวกตนจึงราวกับเป็นวีรบุรุษจากเหล่าประชาชนที่หวาดกลัวและคนที่บอกเรื่องราวเบื้องหลังนี้ให้ไม่ใช่ใครอื่นเคแมนนั่นเองหากความเกลียดชังของคุมาระพุ่งไปหามนุษย์แล้วก็เพียงเท่านั้นความแข็งแกร่งในฐานะทูตมารก็จะเพิ่มขึ้นมาออร่าเพิ่มขึ้น และระดับในฐานะอสูรก็จะสูงเพราะเป็นสัตว์ทูตมารล้ำค่าที่เรียกว่าในเหตุนั่นแหละคุมาระจึงถูกพิจารณาจากเคแมนให้เป็นกำลังรบเพราะเหตุนั้นจึงสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ในฐานะสัตว์เลี้ยงคุมาระเป็นไปตามที่เคแมนคาดหวังเอาไว้เธอสะสมความเครียดแค้นและพลังก็เพิ่มขึ้นและได้ถูกเลือกให้เป็นนิ้วหัวแม่มือหนึ่งในนิ้วทั้งห้าซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของกองทัพเคแมนจากนั้นชะตากรรมก็ผันเปลี่ยนคุมาระถูกเก็บโดยริมุรุตอนนั้นก็นึกออกว่าความสุขคืออะไรแผลในใจเริ่มเยียวยาจากการได้สัมผัสกับพวกเด็กๆและในจังหวะแบบนั้นเธอก็พบกับศัตรูคู่แค้นอีกครั้งจะฆ่าเจ้าข้าจะใช้พลังทั้งหมดฆ่าเจ้าให้ถึงที่สุดเลยเจ้าค่ะคุมาระพึมพำเช่นนั้นรอการมาถึงของคันซัสเมื่อพูดถึงพันเอกคันซัสแล้วแม้จะถูกย้ายมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่รู้จักเขาก็ไม่แสดงท่าทีหวั่นไหวให้เห็นเลยคันซัสคือทหารที่ยกตัวเองขึ้นมาเป็นชายผู้อยู่เหมือนสัญลักษณ์ของจักรวรรดิซึ่งยึดถือความสามารถที่แท้จริงเป็นหลักยกระดับขึ้นมาอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยกำปั้นเดียวเป็นผู้ชายที่อำนาจของความต้องการความสำเร็จหนักแน่นโดยไม่ชวนให้นึกถึงเรื่องอะไรอย่างการก่อการร้ายในเหตุการณ์ถิ่นทูตมารเขาตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมเพื่อเสริมฐานะและพลังของตนเพื่อสันติสุขที่ยิ่งใหญ่ผู้เสียชีวิตเล็กน้อยเป็นสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การพูดถึงเขาไม่รู้สึกแม้แต่ละอายแต่คิดว่าการกระทำของตนเป็นความชั่วที่จำเป็นทว่าแม้จะมีปัญหาทางด้านความเป็นมนุษย์แต่ความสามารถนั้นไม่เป็นที่สงสัยถ้าเข้าร่วมศึกแย่งชิงอันดับเขาคงถูกคัดเลือกให้อยู่ใน100คนขั้นสูงไม่ผิดแน่ที่ไม่เป็นแบบนั้นก็เพราะคันซัสไม่มีความสนใจในการเข้าเป็น Imperial Guardian เขาให้ผลกำไรของตัวเองมาก่อนมากกว่าความซื่อสัตย์ต่อฝ่าบาทรูโดราเสียอีกและยิ่งไปกว่านั้นคันซัสมีหัวหน้าที่เขาวางใจหัวหน้านั้นคือพลตรีมินิตนอกจากจะเป็นผู้ชายที่มีความสามารถเทียบเคียงกับคันซัสแล้วยังสนับสนุนและดึงคันซัสให้ขึ้นไปด้วยผลักดันให้มินิตขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของกองทัพและตัวเองก็อยู่ด้านใต้กุมอำนาจทั้งหมดนั่นคือเป้าหมายในชีวิตของคันซัสและฝันที่จะมีวันนั้นจึงได้พยายามจนถึงตอนนี้เพราะเหตุนั้นแหละจึงคิดว่าการบุกรุกครั้งนี้เป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดความผิดพลาดของคาริกิริโอเป็นที่ชัดเจนไม่ว่าจะในสายตาใครเขาก็ไม่รอดพ้นจากโทษแน่วางแผนรวมหัวกันกับมินิตและปูทางไว้อย่างนั้นก่อนเพื่อให้มีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวกันในกองพลจักรกล ถ้าช่วยเหลือพลทหารที่หลงอยู่ในเขาวงกตและสร้างหนี้เอาไว้ได้ก็คงสามารถเพิ่มกลุ่มผู้สนับสนุนได้อย่างรวดเร็วถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมดธุระกับคาริกิริโอแล้ว <laughs> น่าหัวเราะจริงจะยอมให้ความคิดตื้นๆอย่างเช่นใช้แค่อำนาจทางการเมืองมาเป็นท็อปของกองทัพได้ยังไงเพราะไม่มีใครฟังอยู่คันซัสเลยหัวเราะเยาะหัวหน้าตามใจชอบและเดินออกไปทั้งอย่างนั้นอย่างสบายใจเพื่อค้นหาลูกน้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ในตอนที่ผ่านไป1วันคันซัสเริ่มรู้สึกแล้วว่าสถานการณ์ดูแปลกสมกับเป็นเขาในครั้งนี้ทิ้งเรื่องที่ว่ามีป่าและทะเลทรายอยู่ในเขาวงกตไว้ก่อนไม่เห็นมีเงาของคนเลยแม้แต่คนเดียวมีหนำซ้ำยังไม่สามารถค้นพบอสูรเลยไม่ว่าชั้นไหนก็เงียบเป็นเป่าสากจนน่าขนลุกและไม่มีอะไรเลยขนาดทำให้รู้สึกบ้าบอที่มัวระแวงอยู่แน่นอนว่าคันซัสไม่ประมาทให้กับเรื่องแค่นั้นแต่จากการที่รับรู้ภัยอันตรายไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทำให้คันซัสรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นอีก ดูท่าจะไม่มีจุดประสงค์ให้ฉันประมาทสินะไม่งั้นก็กำลังรวบรวมกำลังรบอยู่งั้นเหรอการเดาทางอันน่ากลัวของคันซัสเขาคิดถูกต้องแล้ว ฮ่าฮ่า น่าดีใจจริงๆที่ต้อนรับฉันคนนี้ถึงขนาดนี้ถ้างั้นก็ขอรบกวนแบบไม่ต้องเกรงใจเลยแล้วกันความใจป้ำนั้นก็เป็นเสน่ห์ของคันซัสเขาตัดสินใจว่าต่อให้เป็นกับดักก็จะทำลายให้กระจุยเริ่มวิ่งด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าไปชั้นล่างอย่างรวดเร็วคันซัสทะยานไปด้วยความเร็วโดยทิ้งสายลมไว้แค่ถีบเท้าก้าวเดียวก็เคลื่อนไหวได้ระยะหลายเมตรมาถึงบันไดในพริบตาเดียวหลายชั่วโมงต่อมาเบื้องหน้าของคันซัสมีประตูคฤหาสน์ขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่สร้างออกมาอย่างหรูหราราวกับจะข่มขู่ผู้ที่มาเยือนและประตูก็ถูกเปิดออกโดยไร้เสียงการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น ใบหน้าหญิงงามขนาดเป็นหญิงงามล่มประเทศมีรอยยิ้มอันน่าสยดสยองที่ทำให้ขนลุกคุมาระทำการทักทายยินดีต้อนรับเชิญเลยเจ้าค่ะคันซัสรับการตอบรับนั้นด้วยรอยยิ้มนี่มันต้องขอขอบคุณในความสุภาพด้วยเป็นหน้าที่คุ้นเคยจริงๆเธอคือลูกจิ้งจอกในตอนนั้นสินะจำข้าได้ด้วยหรือเจ้าคะดีใจจริงๆเลยเจ้าค่ะจะให้ลืมได้ยังไงก็เพราะแม่ของเธอทำประโยชน์ให้ฉันคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนี่นะเกิดประกายไฟระหว่างทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ภาพลวงตาเป็นปรากฏการณ์เชิงกายภาพที่เกิดขึ้นโดยการปะทะกันของออร่ากับจิตต่อสู้คนสามหาว ฮ่าฮ่าฮ่าเธอก็ปลอดภัยดีงั้นเหรอเดิมทีเพราะฉันเป็นคนขายให้กับเคแมนถึงได้รอดตายมาได้ยังไงล่ะจะขอบคุณสักหน่อยก็ได้นะ ข้าจะฆ่าเจ้ายิ่งทำให้โกรธจนอยากฆ่ามากขึ้นไปอีกคุมาระคำรามสิ่งที่ปรากฏออกมาราวกับขานลับก็คือเบียกูเอ็นมันเริ่มโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยใช้ไม้ตะบองใส่คันซัสเพื่อแสดงให้เห็นถึงความองอาจของตัวแทนแห่งแปดพายุหะทูตมารที่เหลือรอดงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นฉันเองก็จะขอแสดงของน่าสนใจให้ดูทันทีที่คันซัสพูดอย่างนั้นเขาก็อัญเชิญอสูรหนึ่งตัวออกมาให้เห็นโดยไม่มีการเตรียมการอะไรเลยสิ่งที่ปกคลุมขนกายสีดำยามิซารุ แก เรียกทาสรับใช้ของท่านแม่ ใช่นั่นคือหนึ่งในสัตว์หางของมารดาของคุมาระอย่างแท้จริงเห็นไหมน่าคิดถึงหรือเปล่าช่วยเล่นกับมันหน่อยสิยามิซารุก็เป็นอสูรที่ใจดีคุมาระมีความทรงจำที่เคยเล่นด้วยกันทั้งอย่างนั้นแล้วยามิซารุที่เคยมีความทรงจำลึกซึ้งด้วยกันขนาดนั้นแยกเขี้ยวใส่ด้วยใบหน้าที่โหดร้ายลืมข้าไปแล้วหรอเจ้าคะเสียงของคุมาระไปไม่ถึงยามิซารุส่งเสียงตะโกนแหลมสูง ขู่เบียคุเอ็นไม่มีประโยชน์หรอกลิงตัวนั้นน่ะกลายเป็นทาสรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของฉันไปแล้วมันจำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเธอไม่ได้หรอกคันซัสไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ซ้ำยังหยิบบุหรี่ออกจากกระเป๋ามาคาบจุดไฟสูบบุหรี่มองดูคุมาระและยิ้มแย้มใส่เจ้าทำอะไรกับยามิซารุกันเจ้าคะฮะใจร้ายจังเลยนะสงสัยฉันงั้นเหรอ ตอบกลับไปราวกับหัวเราะใส่คุมาระคุมาระที่ตระหนักแล้วว่าคันซัสไม่คิดจะตอบโต้อย่างจริงจังจึงใช้วิธีการต่อไปโดยที่ยังโกรธอยู่อย่างนั้นเกตโตโคคุโซออกมาเลยหางของคุมาระเปลี่ยนร่างกายเป็นสัตว์อสูรคราวนี้ก็เป็น3-1 สถานการณ์กลับมาเป็นคุมาระได้เปรียบอีกครั้งแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องชั่วพริบตาออกมาเลยยามิอุซงิยามิเนซุมิไม่น่าเชื่อว่าคันซัสเองก็อัญเชิญสัตว์อสูรออกมาเท่ากับของคุมาระคุมาระปิดบังความตกใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่จริงนะ ตกใจหรือเปล่าแต่ฉันเองก็เหมือนกันนะไม่คิดเลยว่าเธอที่เคยเป็นเด็กมาก่อนแต่สามารถอัญเชิญสัตว์อสูรได้ถึง3ตัวดูเหมือนเคแมนจะฝึกฝนเธอมาค่อนข้างดีมากเลยนะคันซัสเล่ามาแบบนั้นราวกับดูถูกกุมาระท่าทางนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจแต่มันมีเหตุผลสัตว์อสูรที่คันซัสเชิญมาแข็งแกร่งยิ่งกว่า8พายุหะของคุมาระเสียอีกยุ่งยากจริงมาทำให้มันจบตอนนี้เลยดีกว่านะทันทีที่เขาแจ้งอย่างนั้นคันซัสก็เพิ่มสัตว์อสูรยิ่งขึ้นอีกไม่จริงนะทั้งยามิโทระและยามิเฮบิด้วยเมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งของแต่ละตัวสัตว์อสูรของคันซัสแข็งแกร่งกว่านั่นย่อมแน่อยู่แล้วเพราะพวกสัตว์อสูรเหล่านั้นเป็นเหล่าองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ของนายเฮดรุ่นก่อนซึ่งเป็นมารดาของคุมาระสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งแบบนั้นมีอยู่5ตัวพวกมันสูญเสียนิสัยที่เยือกเย็นและสันติอย่างสมัยก่อนไปปลดปล่อยสัญชาตญาณป่าเถื่อนออกมายืนขวางหน้าอยู่สำหรับคันซัสเขาคิดว่าในเวลานี้ชนะแน่นอนเพราะต่อให้คุมาระที่เคยเป็นลูกจิ้งจอกตัวน้อยมาก่อนเติบโตสักแค่ไหนก็ควบคุมสัตว์อสูรได้สูงสุดแค่3ตัวอย่างไรก็ตามแม้มารดาของคุมาระเองก็ส่งสัตว์หางออกมาได้แค่5ตัวเขาคิดว่าถ้าเป็นจิ้งจอกที่มีชีวิตมาหลายพันปีแล้วก็ว่าไปอย่างแต่คุมาระที่มีชีวิตแค่หลายร้อยปีไม่มีทางแสดงพลังออกมาถึงขนาดนั้นได้แน่นอนเพราะฉะนั้นคันซัสจึงกล่าวอย่างโอ้อวดถ้าเป็นเธอในตอนนี้จะเลี้ยงให้เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะจงถอนตัวจากจอมมารริมารุแล้วมาหาฉันซะถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะไว้ชีวิตก็ได้นั่นเป็นคำพูดที่ใกล้เคียงกับคำสั่งมากกว่าการต่อรองเป็นความเห็นที่เชื่อมั่นในชัยชนะแล้วแต่ว่าคันซัสเข้าใจผิดอย่างมหันต์คุมาระโกรธเคืองอย่างมากรอยยิ้มนั้นยิ่งงามลึกซึ้งกว่าเดิมช่างเป็นคนที่ตลกทีนะเจ้าคะทำให้ข้าโกรธถึงขนาดนี้ได้เตรียมใจได้แล้วหรือยังเจ้าคะแม้จะถามอย่างนั้นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบคุมาระปลดปล่อยสัตว์หางลูกน้อง8พายุหะที่เหลือออกมาที่ปรากฏตัวออกมาคือไรโคโยดะมิงเอนโจและอิงามิ8พายุหะรวมตัวกันครบแล้วณที่นี้บ้าน่ะ8ตัวงั้นเหรอแกคันซัสไหวหวั่นเป็นครั้งแรกแต่นั่นก็แค่ชั่วแวบเดียวเขาดึงความใจเย็นกลับมาทันทีและแสดงรอยยิ้มที่ห้าวหาญออกมาขอชมเชยเลยว่าเธอเติบโตขึ้นถึงขนาดทำให้ฉันตกใจได้แต่ว่าถึงอย่างนั้นฝั่งนี้ก็มีกำลังรบที่เหนือกว่าอยู่ดีเงียบไปเลยเจ้าค่ะน่ากลัวจังถ้างั้นฉันไม่พูดมากกว่านี้แล้วฉันจะเด็ดแขนขาของแกออกไปประดับที่ห้องของฉันให้เอง การต่อรองจบลงแล้วและการต่อสู้8 ปะทะ 5ก็เริ่มขึ้น8พายุหะได้เปรียบในเรื่องจำนวนก็จริงแต่อีกฝ่ายเป็นยอดฝีมือที่รับใช้รุ่นก่อนมาอย่างยาวนานปริมาณพลังงานที่สะสมมาต่างกันและเหนือสิ่งอื่นใดประสบการณ์ก็ต่างกันอีกพวกเบียร์กูเอ็นไม่ใช่ว่าอ่อนแอแต่เหล่าสัตว์อสูรแห่งความมืดแข็งแกร่งขนาดพลิกสถานการณ์เสียเปรียบทางด้านจำนวนได้8พายุหะเริ่มถูกกดดันตามเวลาที่ผ่านไปแต่ถึงอย่างนั้นคุมาระก็ไม่ยอมแพ้เธอสังเกตคันซัสแล้วก็รู้สึกตัวอยู่เรื่องหนึ่งเหล่าสัตว์อสูรที่คันซัสเชิญมาแต่ละตัวมีพลังแข็งแกร่งมากยิ่งกว่านั้นความทรงจำสูญเสียไปหมดโดยสมบูรณ์แล้วแท้ๆแต่มีท่าทียังมีสติเหลืออยู่พวกเขาตอบสนองกับคำสั่งของคันซัสอย่างรวดเร็วจากการกับแปดพายุหะลองคิดกลับกันถ้าโค่นคันซัสซึ่งเป็นสะพานเรือได้คุมาระก็มีโอกาสชนะได้แน่อีกอย่างคุมาระยังมีไม้ตายซ่อนอยู่อีกแค่เรียกแปดพายุหะกลับมาหาตัวเองและกลายร่างที่แท้จริงคุมาระตัดสินใจว่าถ้าทำอย่างนั้นก็จะเหนือกว่าพวกคันซัสเพราะฉะนั้นคุมาระจึงวิเคราะห์สถานการณ์ต่อสู้อย่างไม่รีบร้อนและถ้าพูดถึงคันซัสแล้วเหมือนทางนี้แต่ยังมีกำลังเหลืออยู่แต่เกือบถึงขีดสุดแล้วที่คันซัสทำให้สัตว์อสูรแห่งความมืดเชื่อฟังได้ย่อมมีสาเหตุเป็นธรรมดาพลังของคันซัสนั่นแหละคือความลับนั้น Unique Skill หัวขโมยนักปล้นนั่นคืออำนาจที่คันซัสมีอยู่พลังนี้ไม่มีความหมายอะไรถ้ามีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวเป็นอำนาจที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยตอนที่คันซัสรู้สึกตัวถึงพลังนี้เป็นเรื่องในตอนวัยเด็กเขาฆ่าสุนัขที่เพื่อนเลี้ยงอยู่เพื่อเอาคืนที่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อยพอทำแบบนั้นเขาก็สามารถเรียกสุนัขแห่งความมืดออกมาได้แค่นี้ก็ได้แค่มีประโยชน์ในการต่อสู้นิดเดียวแต่คุณค่าที่แท้จริงของอำนาจนี้อยู่อีกที่หนึ่งต่างหากคันซัสรู้อย่างแจ่มแจ้งตอนที่เขาเข้าไปเป็นทหารและไปปราบปรามกองโจรที่ชายแดนเขาสามารถเรียกความมืดที่มีพลังทัดเทียมกับศัตรูที่เขาเคยฆ่าไปออกมาได้และคันซัสก็รู้สึกตัวสิ่งที่เรียกออกมาได้มีเพียงแค่ศัตรูที่ฆ่าไปเท่านั้นสรุปคือหมายถึงยิ่งฆ่าตัวเองก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่าที่ฆ่าไปแต่มันก็มีขีดจำกัดพลังนี้ไม่ใช่การบวกพลังของคนที่ฆ่าเพิ่มเข้าไปแต่จะสามารถใช้ตัวที่ใหญ่ที่สุดได้เป็นพลังที่มีเท่านั้นเอง รูปร่างหน้าตาและ skill ของศัตรูที่ฆ่าไปสามารถจำลองสิ่งเหล่านี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์สะดวกในการใช้ปลอมตัวในภารกิจลักลอบเป็น skill ที่มีความอเนกประสงค์สูงมากแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดีนั่นคือความจริงที่คันซัสไม่สามารถเรียกความมืดที่เกินกว่าปริมาณที่ตัวเองยอมรับได้ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็หมายความว่าคันซัสจะสามารถชักใยกองทัพได้ด้วยตัวคนเดียวมันไม่มีประสิทธิภาพรอบด้านถึงขนาดนั้นและมีขีดจำกัดของค่าตัวของคันซัสด้วยคุมาระมองทะลุถึงเรื่องนั้นออกอย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นแม้สถานการณ์ปัจจุบันจะเสียเปรียบก็ไม่ต้องรีบร้อนเข้าใจแล้วเจ้าค่ะเจ้าเองก็มีขีดจำกัดเหมือนกันสินะเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วจะทำไมล่ะข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าชักใยพวกยามิซารุได้ยังไงแต่ไม่มีปัญหาเพราะแค่ฆ่าเจ้าได้ก็หมดเรื่องแล้วเจ้าค่ะนั่นคือการวิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้ที่คุมาระตัดสินออกมากำลังรบของเหล่าลูกน้องสูสีกันแต่สะพานเรือของทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ถ้าตอนนี้คุมาระสู้กับคันซัสแล้วก็เขาจะไม่สามารถสั่งคำสั่งไปให้เหล่าอสูรแห่งความมืดได้และถ้าเทียบแค่คุมาระกับคันซัสอย่างเดียวแล้วก็คุมาระมีปริมาณพลังงานที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้นวางใจได้เลยจะไม่ให้ตายสบายหรอกเจ้าค่ะทันทีที่แจ้งเช่นนั้นคุมาระก็หายไปจากที่แห่งนั้นพริบตาเดียวเธอก็ไปอยู่ข้างหลังของคันซัสและจะใช้เล็บที่ยื่นออกมาตัดที่ต้นคอของคันซัสคันซัสรับมือเขายอมรับว่าถูกตามที่คุมาระพูดจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เสียท่าทีที่เหลืออยู่น่ากลัวจังเลยถ้าเลี้ยงมาโตถึงขนาดนี้น่าจะฆ่าเธอซะตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะหุบปากไปซะ <laughs> อย่าโกรธไปหน่อยเลยนะเดี๋ยวจะแสดงของน่าสนใจให้ดูแทนคำขอโทษแล้วกันนะพอพูดอย่างนั้นคันซัสก็หัวเราะเยาะจริงอยู่ที่หัวขโมยของคันซัสเป็นพลังที่เรียกได้เฉพาะคนที่เคยฆ่าไปแล้วจำนวนที่เขาเรียกมาได้มีขีดจำกัดพลังที่คันซัสได้มาก็ถูกเสริมแกร่งได้แค่ระดับเท่าเทียมกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยโค่นมาแล้วจนถึงตอนนี้เท่านั้นแต่ว่าคันซัสเก็บซ่อนไม้ตายไว้คันซัสตัดสินใจจะเปิดเผยสิ่งนั้นออกมาในที่นี้โดยไม่ลังเลรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงขายแกให้เคแมนไปน่ะทั้งที่รู้ว่าจะกลายเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งมากแต่ถึงอย่างนั้นก็มีเหตุผลที่ต้องปล่อยไปคิดว่าคืออะไรล่ะนั่นก็เพราะจะได้พลังที่มหาศาลมากกว่านี้มาอย่างง่ายๆมากกว่าการเลี้ยงคุมาระให้เชื่องเสียอีกคันซัสลบพวกสัตว์อสูรทิ้งแล้วอัญเชิญสัตว์ยักษ์ใหญ่ออกมาแทนนั่นแหละคือต้นกำเนิดพลังของคันซัสและเป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องมีคุมาระ รูปร่างนั้นท่านแม่ที่ปรากฏตัวออกมาในที่แห่งนั้นคือโยโกะแห่งความมืดนายหญิงแห่งถิ่นทูตมารที่มีหางใหญ่โต5หางกับหางผอม4หางรวมกันทั้งหมด9หางแต่รูปร่างนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวและไม่หลงเหลือเขาความใจดีจากชีวิตก่อนเลยฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วเจ้านี่คือแม่ของแกไงแต่ว่านะด้วยการที่ถูกฉันชักใยอยู่เจ้านี่เลยสามารถใช้พลังร้ายกาจออกมาได้อย่างเต็มที่ยังไงล่ะยอดเยี่ยมไปเลยแกเองก็อยากดูเหมือนกันใช่ไหมล่ะ นิสัยใจดีนั้นกลายเป็นผลร้าย เธอพลาดให้ความสงสารแก่ศัตรูไป ด้วยเหตุนั้น แม้เธอจะมีพลังที่เทียบเท่ากับจอมมาร แต่ก็ใช้ชีวิตแอบซ่อนอย่างระมัดระวัง และคบหากับโลกให้น้อยที่สุด รุ่นก่อนคนนั้น ตอนนี้ได้แสดงพลังที่แท้จริงด้วยน้ำมือของคันซัส เจ้าจะรบกวนไปถึงคนตายเลยเหรอเจ้าคะ ผิดแล้ว นี่มันคือความเคารพต่างหาก ในการใช้พลังนั้นให้เป็นประโยชน์ยังไงล่ะ อยากให้ขอบคุณซะด้วยซ้ำ นายเฮดที่คันซัสเรียกออกมา มองดูคุมาระและฮึกเหิมขึ้นมา ดวงตาคู่นั้นไม่แสดงถึงความรู้สึกอะไรเลย เพียงแค่ชำเลืองมองคุมาระด้วยดวงตาที่มองศัตรู ท่านแม่ ฆ่ามันซะ นายเฮดรับคำสั่งและเคลื่อนไหว พริบตาต่อมา การโจมตีเต็มกำลังที่รวมสัตว์หางแห่งความมืดเป็นหนึ่งเดียว ก็กวาดล้างแปดพายุหะจนหมด โยดา อิงามิ สองตัวที่เคลื่อนไหวช้าได้รับแผลสาหัสจากการโจมตีนั้น และกลับไปที่หางของคุมาระ มีอานุภาพถึงขนาดนั้น เป็นที่รู้แจ่มชัดเลยว่าพวกแปดพายุหะไม่มีโอกาสชนะได้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ สนุกดีใช่หรือเปล่า เพราะมีพลังนี้แกถึงไม่จำเป็นยังไงล่ะ แต่ดูจากจำนวนหางแล้ว เหมือนจะยอดเยี่ยมกว่าของแม่อีกนะ ถึงจะยังมีประสบการณ์ไม่พอ แต่ฉันจะเป็นคนทดแทนให้เอง <laughs> โชคดีจริงที่ปล่อยให้รอดไป ถ้าเอามาเป็นของฉันได้ ฉันก็จะได้พลังที่เหนือกว่านี้อีก คันซัสดีใจสุดขีด ไม่คิดถึงความพ่ายแพ้เลยสักนิดเดียว นายเฮดที่แข็งแกร่งที่สุดกับตนเองที่เสริมแกร่งขึ้นมาขนาดเทียบเท่ากับเธอ ถ้ามีกำลังรบขนาดนั้นก็ไม่มีทางแพ้ลูกจิ้งจอกแน่นอน คันซัสเชื่อมั่นเช่นนั้น คันซัสมองกระทั่งเคแมนว่าระดับต่ำ เขาคิดว่าจะกำจัดเมื่อใช้พลังของนายเฮดที่เทียบเท่ากับจอมมารได้คล่องแคล่วแล้วแท้ๆ แต่ดันไปแพ้ให้กับจอมมารหน้าใหม่ริมารุเข้า เขาหยอกในใจว่าอาจไม่ใช่คนที่ยอดเยี่ยมเกินคาดก็ได้ แต่คุมาระที่อยู่ตรงหน้าแสดงการใช้สัตว์หางถึง8ตัวให้เห็นแล้ว จากการที่มีประสบการณ์ไม่พอ พลังของแต่ละตัวก็ไม่ถึงขนาดเอาชนะไม่ได้ จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าเติบโตแล้วจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกัน เพราะงั้นฉันถึงได้โชคดียังไงล่ะ ฆ่ามันที่นี่และจะย้อมพลังของฉันให้กับซากศพ หากทำเช่นนั้น พลังของคันซัสก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ถ้าใช้พลังนั้นแล้ว จอมมารหน้าใหม่อะไรแน่น ก็น่าจะพอสู้ได้ คันซัสคิดและเริ่มจู่โจมคุมาระไปพร้อมกัน คุมาระที่ยืนนิ่งส่ายศีรษะหนึ่งครั้งและบ่น ถ้าเสียความเยือกเย็นไป เดี๋ยวจะแพ้เอาสินะเจ้าคะ ข้าลืมคำสอนของท่านฮินาตะไปเลยเจ้าค่ะ จากนั้นเธอก็จับตามองดูผู้ชายกับสัตว์ที่เข้ามาใกล้อย่างช้าๆ ด้วยดวงตานั้น ทุกคนกลับมา เหล่าสัตว์หางตอบสนองคำพูดนั้นจึงกลายเป็นแสงและถูกดึงดูดกลับเข้าไปในหางของคุมาระจากนั้นหางเก้าหางของคุมาระก็ส่องประกายออกมาเท่าที่จะทำให้ตาพร่ามัวได้ ผู้ชายกับสัตว์อยู่ต่อหน้าเธอแล้วแต่คุมาระไม่รีบร้อนประสบการณ์ของสัตว์หางยังน้อยขอยอมรับเลยแต่ตัวคุมาระไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์ผู้ยอดเยี่ยมกับพวกพ้องที่ร่วมพัฒนาฝีมือด้วยกันสภาพแวดล้อมที่พิเศษทั้งหมดได้ขัดเกลาคุมาระขึ้นมาคุมาระจับกรงเล็บและมีดชั้นยอดที่พุ่งเข้ามาใกล้ด้วยมือขวาและมือซ้ายอย่างอ่อนโยน แก ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยเจ้าค่ะชื่อของข้าคือคุมาระ ชื่องั้นเหรอนายเฮดคุมาระเจ้าค่ะกรงเล็บแตกกระจายมีดหักสะบั้นคุมาระแสดงรอยยิ้มของโฉมงามให้กับคันซัสที่รีบร้อนทิ้งระยะห่างออกไป ไม่จำเป็นต้องนึกหรอกเจ้าค่ะข้าคิดว่าจะค่อยๆมอบความตายอันน่าสยองให้อยู่เจ้าค่ะแต่ว่ามันเป็นภาระที่หนักไปหน่อยสำหรับพวกข้าเพราะฉะนั้น สัตว์แห่งความมืดแตกกระจายเร็วกว่าเธอจะพูดคำนั้นเสร็จนายเฮดรุ่นก่อนถูกแยกเป็นชิ้นด้วยน้ำมือของคุมาระป้านะคันซัสเผลอตะโกนออกมากับเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ลูกน้องของตัวเองหายไปต่อหน้าต่อตาในตอนนี้หัวขโมยของคันซัสต่างกับการอัญเชิญเขาแค่สร้างความมืดโดยมีซากศพเป็นพื้นฐานด้วยเหตุนั้นตัวที่หายไปแล้วจะไม่สามารถเรียกออกมาได้อีกเป็นครั้งที่สองตอนนี้คุมาระได้นำของที่ถูกชิงไปกลับมาแล้วแก ถ้าข้าแข็งแกร่งมากกว่านี้คงทรมานเจ้าไปแล้วน่าเสียดายจริงแต่มาทำให้มันจบเถอะเจ้าค่ะเดี๋ยว ไม่คิดจะฟังถ้อยคำไร้สาระอีกต่อไปคำวิงวอนของคันซัสส่งไปไม่ถึงคุมาระลาก่อนตอนที่คำพูดนั้นจบกลายเป็นตอนที่ชีวิตของคันซัสหมดลงแล้วคิวบิเรนเซนก้าวหางสะบั้นคันซัสถูกตัดเป็นชิ้นเป็นผงโดยการโจมตีจากทุกรอบด้านด้วยหางประกายและตายไปอย่างง่ายดายนี่คือคุมาระหญิงงามล่มประเทศผู้เยือกเย็นดังมีเหล็กกล้าในจิตใจเธอมีความคะนึงถึงสิ่งที่สูญเสียไปแล้วก็จริงแต่ไม่มีการอาวรณ์ความตายคือความตายรู้อยู่แล้วว่านำกลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้ถูกแย่งชิงไปมากกว่านี้อีกถิ่นทูตมารสูญหายไปแล้วแต่คุมาระก็มีบ้านที่ควรกลับไปอยู่สำหรับคุมาระแล้วการไม่ให้สิ่งนั้นถูกแย่งไปคือสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดข้าคิดว่าอยากให้ทุกคนมีโอกาสล้างแค้นด้วยมือเหมือนกันแต่ยกโทษให้ด้วยเจ้าค่ะแต่ทว่าการล้างแค้นก็เสร็จสิ้นแล้วชีวิตของมารดาไม่กลับมาอีกแต่นำเกียรติภูมินั้นกลับมาได้แล้วคุมาระพึงพอใจกับสิ่งนั้นและแสดงรอยยิ้มออกมาจากใจ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 13 บทที่ 4 พาร์ทที่ 4 ศึกสุดยอด อดีตและการล้างแค้นของคุมาระ ศึกในเขาวงกตกำลังสนุกขึ้นมาทุกตอนทุกตอนเลยนะครับสำหรับตอนหน้าขอบอกเลยนะครับว่าแฟนๆเซกิออนทุกคนต้องมาฟังแล้วครับ เพราะว่าคือตอนที่เขาจะปรากฏตัวออกมาจริงๆแล้วครับ แล้วในตอนถัดไปจะสนุกขนาดไหนนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปแล้ว แล้วคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ให้กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์ ถ้าใส่ใจก็กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมและเพื่อนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ